สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ดาวอังคารถอย กระทบสามลัคนาโหรดัง และทำตามนี้เคราะห์หนักเบาลง โหรรัตนโกสินทร์เผยคำทำนายดวงผ่านทาง เฟซบุ๊ก โหรรัตนโกสินทร์ เดอะรัตนโกสินทร์เผยว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอังคารถอยพัก ส่งผลกระทบถึงสามลัคนา โดยมีคำทำนายดังนี้ ดาวอังคารถอยพัก หกสิบเจ็ด วันวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอังคาร โคจรวิปริตโยกใส่ดวงเมืองผู้คน อารมณ์ปั่นป่วนระวังเหตุร้ายเกี่ยวกับเด็กภัยจากสัตว์ มีเขี้ยวพิษอุบัติเหตุทางท้องถนนมากมายมิจฉาชีพเพิ่มขึ้นตำรวจเหนื่อยปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านโรคภัยจากลมฝุ่นพิษ ลัคนามังกรพิจิกกรกฎ ระวังอุบัติเหตุถึงขั้นเลือดตกยางออกโรคภัยเกี่ยวกับจมูกฟัน และอวัยวะสืบพันธุ์เจ็บป่วยเล็กน้อยไปจนถึงป่วยหนักเรื้องเข้าโรงพยาบาลอารมณ์ร้อนมากกว่าปกติมีปากเสียงกับคนอื่นง่ายภัยจากสัตว์ร้ายของมีค่าสูญหายถูกมิจฉาชีพชิงทรัพย์มีเหตุให้เสียเงินโดยไม่คาดคิด วิธีแก้ไข ทำบุญช่วยเด็กกำพร้าสงเคราะห์หมาแมวพิการหรือสวดมนต์บทกรณียเมธเคราะห์ที่หนักจะเบาลง โหรรัตนโกสินทร์ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ